สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเก่งจริงแท้ขอนแก่น วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ วันนี้ก็จัดส่งให้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาบูชาอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ทั้ง คุณเทพเนาะ คุณเทพแล้วก็คุณทศพรแล้วก็คุณ อำนาจ หลาย ๆ ท่านนะครับขอบพระคุณนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาบันทึกวิดีโอนะครับ ก็ตรงกับวัน พฤหัสนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ จะสิ้นเดือนแล้ว ขอบพระคุณมาก พอดีมีวัตถุมงคลเข้ามา1ชิ้นนะครับ เป็นเสือบินรุ่นที่1เสือบิน1เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้างไม่กี่เนื้อนะครับ รุ่นนี้มีทองแดงรมดำ แล้วก็เนื้อปอกลูกปืนนะครับ มีเนื้อชนวนนี่เอาไว้แจกนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงิน ลงยาแดงมีประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับกราบขอบพระคุณพี่คงศักดิ์ด้วยนะครับมาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ ขอเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ พี่เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ มาบันทึกวิดีโอให้รับชมกันนะครับ ติดต่อช่องทางของเราก็คือเหมือนเดิมครับ ช่องทางนี้ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID นี่คือการเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line และเบอร์โทรสามารถเพิ่มเพื่อนได้ทั้งสองนะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกก็โทรมานะครับ ไม่เก่งโซเชียลโทรมานะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อจริงนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริง เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยครับ ผมชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับ ผม แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามีพี่อะไรนะพี่ระวัตรก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านครับมาปิดวันนี้ก็จัดส่งไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะอย่างที่เอ่ยมาเบื้องต้น ส่วนที่อยู่หน้าลองไปคัดดูนะครับ มีเลขนะครับ เป็น number นะครับของ เหรียญที่เพิ่งออกมาล่าสุดคือ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เป็นรุ่นเหนือพยัคฆ์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นพศเกิดของใครเนาะเผื่อเห็นและอยากได้ <laughs> มีทั้ง2510นะครับ มี2501นี่คือ number ของเหรียญนะครับ2501 02 03 10 13นะครับ49แล้วก็66ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ประเสริฐด้วยเนาะพี่ประเสริฐก็เข้ามาบูชาอีก พี่ประเสริฐก็อยู่สมุทรสาคร นะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> ตำรวจนี่ครับ เดี๋ยวมาอธิบายเหรียญนี้หน่อยดีกว่า เหรียญนี้ เป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ตำรวจนะครับเป็นมาสร้างถวายให้พิธีบูชาครู ที่ณวัดสังฆปรีดีปี 2562 เนาะ ออกโดย ลูกศิษย์ ซึ่งแบ่งมาให้ทางวัด เปิดบูชาจำนวนแค่อย่างละ 2,000 นะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับออก เมื่อปี 2562 หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตบูชา อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ได้อย่างเข้มขลังมาก ลูกศิษย์ก็คือเป็นตอนนั้นท่านเป็นรองอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ภาค 4คือขอนแก่นนะครับแล้วก็ไปเลื่อนยศที่ โคราชนะครับโคราชก็คือภาค 3นะครับ แต่ตอนที่สร้างถวายให้หลวงพ่อเนี่ย ก็คือปี 2562 เนี่ยยังเป็นรองผู้การอยู่ที่นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อท่านได้ตรัส เสกเสร็จแล้วได้ตรัสกับได้บอกกับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับ ผู้การเนาะ ว่าเหรียญรุ่นนี้พ่อตั้งใจเสก มากหากพ่อเสกได้ไม่ถึงเสกได้ไม่ดี ไม่ขลังจริงไม่กล้านำมาให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นตำรวจ ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ใช้หรอกลูก นี่คือคำกล่าวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ซึ่งลูกศิษย์ในสายในกลุ่มจะรู้ดีว่าหลวงพ่อได้พูดคำนี้จริงนะครับ แล้วพอเหรียญได้ออกมานะครับไม่กี่ น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับ ก็มีคดีครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคดีมีการปล้นทองนะครับใช้อาวุธสงครามปล้นทองที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง จังหวัดขอนแก่น นะครับ แล้วก็ได้หลบหนีไปนะครับ หลบหนี ก็มีชุดจับกุมนะครับของตำรวจภูธรภาค 4ชุดจับกุมก็ใส่ชุดนะครับเต็มยศเลย ชุดเสือบินนะครับ ชุดเสือบินทั้งหลวงพ่อเสกให้อะไรให้นะครับ ทำการปฏิบัติหน้าที่จับคนร้ายได้อย่าง เรียบร้อย นี่ครับนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำเจ้าของเขาเลี่ยมพลาสติกเก็บไว้นะครับ อยู่ในสภาพสวยนะครับเหรียญนี้รมดำ สวยงามมาก สร้างไม่เยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้ไปเกือบ 2,000 แล้วนะครับเนื้อทองแดง นะครับ เสือก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นสัตว์ที่น่าเกรงขามนะครับนี่ เป็นสัตว์ที่ หากินเก่งเอาตัวรอดได้มีอำนาจตบะเดชะ บวกด้วยกับผู้ที่เสก ก็คือหลวงพ่อไฉนท่านก็เกิดปีขาลเหมือนกันนะครับ แล้วมีปีกเข้าไปอีกยิ่งเพิ่มสัตราวุธในการทำภารกิจหรือทำอะไรต่างๆนานาให้ประสบความสำเร็จ ได้โดยง่าย ประหนึ่งแบบเป็นอาวุธที่แบบ มีพลานุภาพมากมายนะครับ ปีกบินเห็นไหมครับสวย เหรียญรุ่นนี้มีเก๊ออกมานะครับ แต่ว่าไม่คมเลยเป็นการถอดพิมพ์ออกมา และที่สำคัญไม่มี number นะครับ number จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ number อยู่ข้างนี้นะครับนี่เห็นชัดๆเลย3795ซึ่งถ้าเป็นเนื้อปอกลูกปืนเนี่ยตอนนี้ค่านิยมเช่าหาบูชาอยู่ที่ประมาณเกือบ น่าจะ 2,000 เกือบ 3,000 แล้วนะครับ นี่คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้างอย่างละ 5,000 ด้วยนะครับ 5,000 คือสร้างน้อยมาก เพราะว่าไม่ได้ สร้างเพื่อทำการพาณิชย์นะครับ จุดประสงค์ก็คือแจกให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในขอนแก่นแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนนำไปใช้ ทาง3จังหวัด ทางหลายๆที่ครับทางภาคใต้ทางอะไรได้แจกนำไปใช้ โดยผู้การท่านก็มีลูกน้องมีอะไรอยู่เยอะท่านก็แจกแจกแจก พอเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ปุ๊บตำรวจในขอนแก่นกว้านปิด หาปิดหาอะไรกัน จนของขาดหายไปเลยนะครับ กว่าจะได้ออกมาแต่ละชิ้นนี่ ก็เนี่ยครับ ผมไม่ได้มาบันทึกเหรียญนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 40-50 วิดีโอแล้วที่ผ่านมาไม่มีเหรียญนี้เข้ามาเลย นะครับ ซึ่งก็ขอพี่คงศักดิ์ว่าพี่เดี๋ยวผมขอบันทึกวิดีโอหน่อยนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ไม่ค่อยมีเข้ามา นี่ครับ หลวงพ่อไฉนฉันทสาโร วัดสังฆปรีดีจังหวัดขอนแก่น ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่สร้างถวายบูชาครูณวันที่19กันยา2562เพราะว่า วันที่17นี่คือวันเกิดหลวงพ่อนะครับ17กันยานะครับวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน เหรียญรุ่นนี้สวยครับ จะต้องมี number ทุกเหรียญนะครับ จะต้องมี number และโค้ดนะครับตรงนี้นี่โค้ดครับ basic เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอท่านได้เลื่อนตำแหน่งที่โคราชนะครับ ก็เลยได้กลับมาสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเมื่อกี้คือเสือบิน1เดี๋ยวเรามารับชมเสือบิน2นะครับเพื่อน <coughs> นี่ อันนั้นไปแล้วหลักพัน แต่ณเหรียญนี้ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับคือเสือบิน2รุ่นเลื่อนยศ ตำรับ วิชา ผู้เสกคือผู้เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรมดำนะครับ นี่ นัมเบอร์จะอยู่ด้านบนนะครับนี่ นี่เสือบิน2ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับท่านกลับมาให้พระเดชพระคุณ ปลุกเสกรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย หลังจากท่านจะเกษียณ นี่ครับ สร้างถวายนะครับหลวงพ่อไฉนวัดสังฆปรีดีเลื่อนยศเห็นไหมครับ รุ่นนี้นำไปใช้หลวงพ่อท่านกล่าวเหมือนเดิม นะครับ ชนะอุปสรรค ชนะทุกสิ่งชนะภัย ถ้าเสกไม่สุดเสกไม่ดีพ่อไม่กล้านำให้เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ไปใช้หรอกลูก นี่คือซีลเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้ ใครสนใจทักมานะครับเหรียญนี้ยังหลักร้อยอยู่ นี่คือเนื้อปอกลูกปืน รุ่นนี้ก็มีสร้างครับแต่ปอกลูกปืนเข้าไป 3,000 กว่านะครับ ลำพังเหรียญนี้ก็จะ 2,000 แล้วนะฮะ ทองแดง แต่เหรียญมีลักษณะใหญ่กว่ารุ่นที่2นะครับรุ่นที่1นี่ นะครับชมชัดๆเลย ใหญ่กว่า แต่ยังหลักร้อยครับเพื่อนๆบูชาสนใจทักเข้ามานะครับ แล้วก็มี หลายๆรุ่นครับที่น่าเก็บน่าใช้นะครับ เพราะหลวงพ่อไฉนท่านมีชื่อเสียงเริ่มมีชื่อเสียงดังขึ้นนะครับ วัตถุมงคลของท่านเป็นที่ต้องการของหลายๆท่าน ลูกศิษย์ลูกหาก็ เพราะว่าที่วัดสร้างไม่เยอะครับปีหนึ่งสร้าง3รุ่น เต็มที่เลยครับงานพระป่าแล้วก็งานกฐิน นะครับ อาจจะมีไตรมาสอีกนิดๆหน่อยๆตรงกลางนิดนึงนะครับ บางทีก็จะเป็นช่วงไหว้ครูนะครับก็จะมีวัตถุมงคลที่ทำออกมาเฉพาะวันไหว้ครูแจกลูกศิษย์ลูกหานะครับนำค่าใช้จ่ายมาทำพิธีไหว้ครูนะครับก็คือ ประมาณวันเกิดหลวงพ่อนะครับช่วงนั้น เนื้อนี่ก็สวยนะครับ หลายๆท่านบูชาไปครับนำไปใช้ประสบการณ์ โอ้คมครับยังคมอยู่เลยสวยงามมาก ผมมีแบ่งให้นะครับ ส่วนรุ่นที่ออกมาล่าสุดก็คือรุ่นนี้เนาะ256อันนี้คือนัมเบอร์เขานะครับแล้วก็ออกปีนี้ส่องกันดูอีกครั้งหนึ่ง มีสมาชิกบอกให้ส่องนานหน่อยเก่งนี่ครับ2566หลายๆท่านก็บอกว่าสวยครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ พึบ เก็บเข้าซอง จะส่งไปให้ครบถ้วนทุกเจ้านะครับ ก็ยังเหลือของพี่คงศักดิ์นี่แหละอีกชิ้นหนึ่งวันนี้พรุ่งนี้นะครับพี่ <laughs> วันนี้อาจจะพักผ่อนหน่อยอ๋อมีนี่เข้ามาครับปราบศัตรูพ่าย ปราบศัตรูพ่ายเข้ามาประมาณ3หรือ4ชิ้นนะครับเป็นแบบลุ้นเลขเอานะครับเพื่อนๆนำไปลุ้นเลขเอา นี่ยังอยู่ซีลเดิมนะครับ ซีลเดิม รายการที่8นี่คือเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้างเพียงแค่ 6,999 คือ 7,000 นะครับ ของหลวงพ่อสร้างเนี่ยรวมแล้วนะรุ่นหนึ่งหมื่นกว่าเหรียญเต็มที่หมื่นไม่ถึง2บางเกจินี่อาจจะมา 5-6 หมื่น <laughs> 5-6 หมื่นต่อรุ่นนะครับ ก็อาจจะสร้างเดือนหนึ่ง2รุ่นรุ่น2รุ่นเนาะแต่ของพ่อปีหนึ่งนี่จะสร้างแค่2รุ่นหลักๆกฐินผ้าป่า นะครับ อันนี้คือลุ้นเลขนะครับไปลุ้นเองนะฮะ ท่านไหนที่ชอบลุ้นก็ทักมาจะเป็นในลักษณะทองแดงตัวนี้นะครับนี่เนี่ย อันนี้คือแกะแล้ว คือตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นผิวแบบนี้หรือผิวไฟก็เดี๋ยวไปลุ้นเอาเองนะครับ ไปลุ้นเอา นะครับนัมเบอร์จะอยู่ข้างๆตรงด้านล่างนะครับของเลข นี่ครับ นะครับตรงนี้ นะครับ ไปลุ้นเอา ตรงนี้313ใช่ไหมครับ ปราบศัตรูพ่ายก็เป็นเหรียญ เศียร พยัคฆ์ที่มีเศียรนะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่ามี2ตัว อธิบายอีกครั้งหนึ่งเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่ทราบ เสือ2ตัวนี้1ตัว นะครับเดี๋ยวนะครับเห็น2ตัวไหมครับ1ตัวจะคอย ปกป้องและดูแลผู้ที่บูชาคือปกป้องเจ้าของครับเอาง่ายๆปกป้อง คุ้มครอง ป้องกันภัยให้กับเจ้าของที่บูชาเขา ส่วนอีกตัวจะเป็น ในลักษณะหน้าที่เป็นพึ่งงาน <laughs> ออกไป หากินนะครับออกไป ประมาณว่าโชคลาภเนาะ มีครบ เหรียญนี้มีประสบการณ์แล้วนะครับ แล้วก็จะมีมาแนะนำเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้ครับเหมือนเดิม เมื่อกี้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วเนาะว่าเสือบิน1กับเสือบิน2ที่สร้างมามีแค่นี้นะครับเสือติดปีกมีแค่2รุ่นเท่านั้นเอง นะครับ แต่จะมีรุ่นต่อไปหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ณปัจจุบันตอนนี้มีแค่2รุ่นนะครับ ส่วนนี้ก็ยังเป็นเลขพ.ศ.เกิดนะครับก็เผื่อท่านไหนสนใจก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นพวกเนื้อเงินเนื้ออะไรนะครับ มีหลายๆรุ่น ขอบคุณพี่สลันปานยิ้มด้วย <laughs> ปิดห้าพยักไปนะครับ นินจา ขอบพระคุณนะครับวันนี้ก็มาทำวิดีโอเบื้องต้นนะครับก็เนี่ยครับได้เหรียญนี้มา จริงๆก็อยากเก็บไว้ครับแต่ว่าพี่เขาถามไว้สั่งไว้ก็ลองถามพี่เขาก่อน แต่จริงๆมีคนสนใจมากหลายๆรุ่นมากกว่านี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่รับชมมาถึงขนาดนี้แล้วก็ อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับตอนนี้สมาชิกก็ประมาณเกือบ 1,600 ท่านไหนที่รับชมอยู่แล้วยังไม่กดติดตามรบกวนติดตามให้ด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้มีความสุขทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้แล้วกดติดตามผมมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับสาธุ วันนี้พบกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมีอะไรมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกันใหม่ สุดท้ายแค่นี้นะครับสวัสดีครับแอนแอน